โอ้ เทรลเลอร์ลากรถดำนาครับพี่น้อง วุดเกอร์ตีนผีครับ ขับรถดำนาทั้ง10 รอบก็สวัสดีครับมาพบกับทีมงานสายยนต์ดินซิ่งนี้นี่ พามาดูก้ารถดำนาครับ นี่ได้15 วันครับถึงดำได้ครับ แต่ก่อนผมก็เอารถดำนี่นะครับพี่น้องดูตัวนี้ไม่สวย15 วันครับ พร้อมดำพี่น้อง ดูครับก้าอย่างสวยครับ นี่ตัดใบเรียบร้อยแล้วครับนี่ตัดยอด ตกใส่ถาดครับแกบดำครับพี่น้อง ใช้แกบดำครับ3 คันพี่น้อง โอ้โหลุยด้วยกัน3 คันครับ15 วันครับนี่14 วันครับกำลังพอดี นี่ครับรถดำนาครับ อันนี้วุดเกอร์ครับวุดเกอร์ ขับ10 ล้อพัก10 ล้อ ช่วงดำนาทำนาก็มาขับรถดำนาครับ ของวุดเกอร์เองครับนี่ มี3 เกียร์ครับนี่พี่น้องนี่ต้องให้สะเด็ดน้ำก่อนครับ ม้วนๆอย่างนี้ครับม้วนๆอย่างนี้ครับ อ้าวจะหมดแล้วครับยังไงก็ได้มาเติมก้าแล้วครับพี่น้อง นู่นครับ2 คันอยู่นู่น บ้านผมมีประมาณ เกือบ10 คันครับรถดำนาเนี่ยครับพี่น้อง ดูครับดู รถดำนาครับพี่น้อง จึ๊บถึงครับถึงกันแทนาแล้วเติมก้าแน่นอนครับพี่นี้ครับ ก้าพอมั้ยก้าพอมั้ย
เก้าหัว
โอ้ นี่ครับพี่น้อง เติมก่อนครับเติมก่อน
โอ้มึงนี่นะ
นี่ครับ ยกไปแล้วพี่น้อง จากมือใน15ป่ะ ยาวไปที่พุ่นได้ตัดใบพุ่นหรอ
มัน12 มื้อเองว่ะ
12 วันมางั้นพี่น้องยาวขนาดนี้ครับแต่ว่ากล้าสวยงามนะครับเนี่ย ติดไว้นะครับ อันนี้ด้านบนคือสต็อกก้าครับพี่น้องสต็อกก้า นี่ครับ มันหมดก็เอาไว้ด้านบนนะครับพี่น้อง ไปวันนี้พี่น้องดูปึ๊บ ตัวไหนไม่ตั้งก็แต่งไปด้วยครับแต่งไปด้วยครับพี่น้อง เป็นไงครับเป็นไง เร่งเครื่องแล้วครับตอนนี้บุตเกอร์พามาชมที่ ดำเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่พี่น้องตัวที่ดำเสร็จแล้ว ติดเร็วนะครับนี่ วันนี้2 คันครับแปลงใหญ่ สักอาทิตย์หนึ่งครับอย่าให้น้ำขังนะพี่น้อง ให้น้ำแห้ง ครับพี่น้องฝนตกแล้วก็สูบน้ำออกนะครับนี่มีน้ำไม่ได้ครับเพราะว่ามันกล้ามันอ่อนครับ น้ำครับพี่น้องไปน้ำ เติมกล้าได้พี่น้องเติมกล้าอีกแล้ว กล้าหมดเราก็เติมครับ ว่ามีที่สต็อกกล้าครับอยู่ด้านบนครับนี่ แปลงนี้2 คันเลย หัวท้ายก็จะเก็บทีหลังนะครับนี่เห็นไหมครับ เว้นระยะครับนี่ เว้นระยะ การดันพี่น้องหัวท้ายจะเก็บ ทีหลังครับ ขั้นตอนเรารถดำนี่คือ ขั้นตอนเพาะกล้าครับ น้องยากครับ คูโบต้านะครับนี่ รถดำคูโบต้าครับ นู่นครับสูบน้ำตลอดอยู่นู่น ท้องฟ้าฝนจะตกอีกแล้ว นี่แหละพี่น้องอีสานบ้านเราถึงหน้าดำนาทำนา ก็ทำนาหน้าฝน แต่ก่อนผมก็ นาก็ใช้รถดำนาเนี่ยพี่น้อง ตอนนี้หวานครับพี่น้อง ก่อนผมก็ นาผมก็เอารถดำนาแล้วผมเป็นคนขับเป็นคนดำครับ ดำช่วยกันนะครับนี่ รุ่นนั่งขับก็มีนะครับ อยู่บ้านเนี่ยครับพี่น้องเกือบ10 คันครับรถดำนาครับ ถือว่าเยอะมากครับ บ้านผมเนี่ย รถไถคูโบต้าเกือบมีทุกหลังคา ปั่นนาเนี่ยก็ให้มัน ตมนอนให้สนิทนะครับถึงจะดำปักได้พี่น้องถ้างั้น ปั่นเลยครับมันปักไม่อยู่ครับ ตมมัน ไม่แน่นครับให้ตมนอนดีๆก่อนครับพี่น้องนี่ นะครับน้ำก็จะไหลตามร่องพี่น้องนี่ ดูครับน้ำไหลตามร่อง นี่น่าจะซื้อมาใหม่ครับคันนี้ ตัวไหนล้มก็แต่งไปด้วยครับนี่ เดินดูแต่งไปด้วยครับพี่น้อง นี่ละ เว้น เก็บทีหลังครับ ดับ กล้าหมดครับ กล้าหมดแล้วครับนี่ ใส่ได้ สี่แถวครับนี่ นี่ครับ นี่ครับ ตัวนี้หมดแล้วครับพี่น้องนี่เติมอันนี้ที่พักกล้าครับ อันนั้นก็จะหมดพอดีครับ เดี๋ยวกล้าก่อนครับพี่น้องโน่น คันนี้น่าจะคันแรกครับ ปักไม่อยู่ก็เก็บไปด้วยครับนี่ แล้วก็เติมนะครับนี่ เติมกล้าแล้ว จอดก่อนพี่น้องเติมกล้าก่อนกล้าหมดแล้ว ไปอีกวันนี้ พาไปดูกัน เอากล้าครับ น้ำปล่อยออกตลอดครับ